ความตายเราก็มิได้ชื่นชอบ ชีวิตเราก็มิได้ติดใจ เรารอคอยเวลาเหมือนคนรับจ้างทำงานเสร็จแล้ว รอรับค่าจ้าง พุทธวจนะ ความตาย ความตายคืออะไร ใครเล่าที่ตาย อะไรตาย ตายแล้วสูญ อะไรสูญ สูญแน่หรือ ตายแล้วไปไหน ใครไปไหน อะไรล่ะที่ไป ชีวิตมนุษย์มีเพียงแค่นี้ ตายแล้วแล้วกัน คำถามดังกล่าวมีผู้สนใจกันมาก ถกเถียงกันมาก เพราะยังเป็นคนเป็นกันอยู่ ยังไม่ได้ตาย รู้กันอยู่เพียงว่าความตายของคนของสัตว์ คือหมดลมหายใจ กระดุกกระดิกไม่ได้ พูดไม่ได้ คิดไม่ได้ ไม่มีความรู้สึกใดๆ ร่างกายเย็นแล้วก็แข็งทื่อ บวมแล้วก็เปลี่ยนสี มีกลิ่นเน่าเหม็น มีน้ำไหลออกมา น่าเกลียด น่ากลัว น่าสลดใจ ต้องใส่โลง ต้องเผาทิ้งไป หรือฝังจมดินไป รู้กันอยู่ว่า เมื่อหัวใจหยุดเต้น ร่างกายหยุดทำงานในการเจริญเติบโต หยุดรับรู้ทุกอย่าง คือความตาย โปรดหยุดคิดพิจารณาให้ละเอียดถี่ถ้วนกันก่อน ความตายคือการเริ่มชีวิตใหม่ที่ยาวนาน กว่าการดำรงชีวิตในคราบของมนุษย์หรือสัตว์หลายพันเท่า อย่าลืมว่า กายในกายมีอยู่ กายทิพย์ที่ซ้อนภายในกายเนื้อมีอยู่ การเป็นคนเป็นเพียงการเอาหนัง เนื้อ กระดูก รูปร่างของคนที่ประกอบด้วยธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม และธาตุไฟ อันเป็นผลมาจากการกินอาหาร ดื่มน้ำ และหายใจสวมใส่อยู่ ที่มนุษย์เข้าใจว่ามนุษย์ตายนั้น เป็นเพราะร่างกายเปรียบเหมือนโรงงานหยุดทำงานต่างหาก กายในรูปร่างของมนุษย์ย่อมผละออกจากร่างกายที่หยุดทำงาน เหมือนลมหายใจสลัดร่างกายเนื้อนี้ออกไป ไปสู่โลกที่มองด้วยตาเปล่าของคนธรรมดาไม่ได้ ใครเล่าที่ตาย ไม่มีใครตาย นอกจากร่างกายมันหยุดทำงาน จิต อธิสมานกายของร่างกายนั้น ยังมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าจะเปรียบความตายให้ตรงจุด ความตายก็คือการละร่างกายมนุษย์ สัตว์ ที่ประกอบไปด้วยเนื้อหนัง เลือด กระดูก ผม ขน เล็บ ที่เป็นสสารนี้ต่างหาก ชีวิตของความเป็นมนุษย์นี้สั้นจะตายไป หากเทียบกับชีวิตของพระอริยเจ้า ของพระพรหม ของเทวดา ของนางฟ้า ของสัตว์นรก จิตอธิสมานกายของทุกคน ของทุกสัตว์ ไม่มีคำว่าตาย อะไรที่สูญ ร่างกายที่คิดว่าเป็นตัวเรา เป็นของเรานี่แหละ สูญสลายเป็นเถ้าถ่านจมดินไป แต่จิตไม่มีคำว่าสูญสลาย กิเลสตัณหาต่างหากที่เป็นความสูญสลายจากจิตพระอรหันต์ แต่จิตดวงเดิมไม่สูญ ยังคงมีอยู่ชั่วกาลปาวสาน จิตดีไปสู่ที่ดี จิตชั่วไปสู่ที่ชั่ว จิตจะหนาจะบาง จิตจะมีรูปร่างอย่างไร สว่างหรือมืด เย็นหรือร้อน ลำบากหรือสบาย แล้วแต่คุณภาพของจิตของแต่ละคน กายทิพย์ของใครเป็นอย่างไร จะสวยหรือไม่สวย จะแต่งตัวมอซอ หรือมีเครื่องประดับแพรวๆ มันขึ้นกับความดี ความชั่วของจิตผู้นั้น กายในกายเป็นอย่างไร กายมนุษย์ตาย กายในกายก็มีสภาพตามนั้น ไม่มีใครช่วยทำให้ดีได้ ตัวเองต้องทำเอง ชำระจิตตนเอง ส่วนใหญ่ พอทราบว่ามีคนตาย จะรวยหรือจะจน จะมีความทุกข์หรือมีความสุขในทางโลก มักจะพูดกันว่าเขาไปสบายแล้ว อันความเป็นจริงแล้ว มันไม่แน่นอนเสมอไป ไม่ใช่ตายแล้วหมดทุกข์ พ้นทุกข์ มันอาจจะทุกข์กว่า ตอนมีชีวิตเป็นมนุษย์หลายร้อยเท่า และมันอาจจะเป็นสุขกว่าหลายพันเท่า อยู่ที่กายภายในของคนคนนั้นเป็นอย่างไรต่างหาก กายในกายเป็นสัตว์นรก ให้รวยล้นฟ้า เกียรติยิ่งใหญ่ ก็ไปนรก กายในกายเป็นคน ตายแล้ว ก็กลับมาเกิดเป็นคนใหม่อีก กายในกายเป็นเทวดา พรหม เป็นพระอริยเจ้า ก็ไปตามภพตามภูมิของกายในกายนั้นๆ ไม่มีใครทำให้ใครเป็นอะไรได้ ตัวเองต้องทำเอง ไม่มีใครให้ใคร ไปไหนได้ ตัวเอง ไปเอง ท่านพญายมราชท่านไม่ลงโทษใคร ทุกคน ลงโทษตัวเอง จากส่วนหนึ่งของหนังสือ ตายแล้วไปไหน สุรจิตโตภิกขุ ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนที่ได้รับฟังจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอการฟังธรรมทุกครั้ง จงเป็นพลวะปัจจัย จงเป็นอัธยาศัย จงเป็นนิสัย ติดตามไป จนกว่าจะบรรลุถึงมรรคผลนิพพาน ทุกท่าน ทุกคนเทอญขอเจริญพร